สวัสดีครับขอนำเพลงนะครับ ของอาจารย์มนแคนแก่นคูนนะครับ เจ้าตัวว่าฮักอ้ายผม ขอฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอฟังแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดทับตะไคร้กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ตาม นี่แหละครับผม ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ มาลองฟังมึงครับ บ่ต้องเว้าดอกลา ประหยัดไฟสาคำอธิบาย บ่ต้องบอกเหตุผลให้มากมาย ถ้าจุดหมายเจ้าคือจบเท่านั้น ก็บ่แม่นฮักดอกที กับหลายปีที่เฮามีหยังกัน เมื่อบ่มีเยื่อใยต่อความฝัน ก็ถึงวันอายต้องอกหัก คงมืดคักมืดแน่แล้วเนาะ บ่มีทางไปต่อแล้วเนาะเป็นย้อนยังไงบ่อยากรู้จักแต่เสียใจคัก เมื่อคิดโทษวันที่ผ่านมา เจ้าตัวว่าฮักอายเจ้าทำตากลายจนอายซื่อ สู้เพื่อฮักบ่เคยเหนื่อยบ่เคยเบื่อก็เพื่อความฝันเพื่อคำสัญญา นี่บอกคนว่า บ่สิไปเว้าไกลๆว่าจบนะ ความผูกพันนานนานที่ผ่านมา บ่มีค่าบ่มีแฮง สิเหนี่ยวรั้ง บ่ต้องเว้าดอกลา เอาเก็บไว้สาคำว่าห้องลาย ปล่อยคนตึกตัวคืออายได้สาใจกับพักที่พ่ายพัง เวลาดีๆของชีวิตที่ให้อุทิศเพื่อเอาทุกอย่างและเปิดเวลาจะฟังไว้ที่ปลายทาง คือฮักห่างๆโอ้ยมันเจ็บคัก คงหมดคักหมดแน่แล้วเนาะ บ่มีทางไปต่อแล้วเนาะเป็นย้อนหยังอ้ายบ่อยากรู้จัก ใจคัก เมื่อคิดฮอดวันที่ผ่านมา เจ้าตัวว่าฮักอ้ายเจ้าทำตากลายจนอ้ายซื่อ สู้เพื่อบ่เคยเหนื่อยบ่เคยเบื่อก็เพื่อความฝันเพื่อคำสัญญา นี่บอกคนว่าฮักอ้าย บัดสิไปเว้าง่ายๆว่าจบนะ ความผูกพันเนิ่นนานที่ผ่านมา บ่มีค่าบ่มีแห้งสิเหนี่ยวรั้ง อ้ายเพิ่งรู้ว่าวันที่ผ่านมา เจ้าบ่เคยเจ้าบ่เคย บ่เคยฮักอ้ายเลย